ครับเช้านี้นะครับเราก็อยู่หน้าสถานีรถไฟ ชุมพรจังหวัดชุมพรนะครับ เป็นสถานีรถไฟที่ตั้งอยู่ใน อำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรเลยนะครับ เป็นสถานีใหญ่เลยนะครับผม เดี๋ยวเช้านี้นะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวเราจะพามา ชมนะครับ รถจักรไอน้ำที่จอดอยู่ ที่สถานีรถไฟชุมพรนะครับว่ามี รถจักรไอน้ำหมายเลขอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามา ชมกันเลยนะครับ มาเริ่มต้นในคันนี้นะครับ คันนี้รถจักรไอน้ำ หมายเลข สองสามห้านะครับ สองสามห้านะครับแปซิฟิกนะครับ ครับ ใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียวนะครับ สำหรับรถจักรไอน้ำแปซิฟิกหมายเลข สองสามห้านะครับ นี่นะครับ ดูล้อนะครับสวยงามมากนะครับ นี่เรามาชมด้านหน้ารถจักรกันนะครับ นี่นะครับรถจักรไอน้ำแปซิฟิกนะครับใหญ่มากนะครับ นี่ขอพ่วงก็เป็น ขอพ่วงแบบอัตโนมัติแล้วนะครับ แบบรุ่นใหม่เลยนะครับ ส่วน ท่อลมก็เป็นท่อลมสุญญากาศนะครับ หรือท่อลมดูดนั่นเองนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันนะครับ มาถึงอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ก็เป็นรถจักรไอน้ำหมายเลข หนึ่งเจ็ดแปดนะครับ หนึ่งเจ็ดแปด อันนี้รุ่นอะไรผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลกันอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วค่อยมา บอกกันนะครับ นี่นะครับล้อสวยงามมากนะครับ นี่ครับดูล้อนำนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ขอพ่วงเป็นแบบ ขอพ่วงรุ่นรุ่นเก่านะครับ เป็น ขอพ่วงแบบ สลักเกี่ยวนะครับ หรือปาก นกแก้วนั่นเองนะครับ ระบบ ท่อลมก็เป็นระบบท่อลมสุญญากาศนะครับหรือลมดูดนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ารถจักรกันนะครับ นี่นะครับยิ่งใหญ่มากนะครับ นี่นะครับสถานีรถไฟชุมพรนะครับ สวยงามจริงๆนะครับชอบมากชอบมาก นะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อไปกันนะครับ เรามาดูอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ก็จะเป็นคันเล็กหน่อยนะครับ ก็เป็นรถจักรไอ้น้ำหมายเลขเก้านะครับ แหมหมายเลขสวยซะด้วยนะครับ นี่นะครับ คันเล็กน่ารัก ในอดีตเคยใช้งานจริงๆนะครับคันนี้ วิ่งในราง ขนาด แปดสิบเซนนะครับ นี่นะครับสวยงามมากนะครับ นี่ครับด้านหน้าหัวรถจักรไอ้น้ำนะครับ รุ่นต่อไปก็ไม่มีแล้วนะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าไฟเขียวไฟแดง สี่แยก เข้า สู่ตัวเมืองชุมพรนะครับผม โอเคครับ จากไอ้น้ำก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่สถานีรถไฟชุมพรเพื่อรอ กับนครปฐมกับรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่หลังสวนธนบุรีครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปรถไฟ รอบเช้าที่สถานีชุมพรกันอีก สักครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนกลับนครปฐมนะครับผม โอเคครับแล้วเจอกันครับ